จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
ระเบิดไปแล้ว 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 ระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
ข้าศึกร่วงหนึ่ง
ระเบิดไปแล้ว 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 ระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ข้าศึกร่วงหนึ่ง
ขอโทษ รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอโทษ ขว้างระเบิดไปแล้ว รับทราบ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ร่วงหนึ่ง
ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ร่วงหนึ่ง ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว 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 คว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รับทราบ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะเวลาเรียบร้อยแล้ว
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
รับทราบ ปฏิเสธ ปฏิเสธ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้วอันตรายระวัง ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ